สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและสายชาวทุกท่านนะ คลิปนี้ก็แบบไม่มีอะไรมากเมื่อกี้กินมาม่าไปแล้วเราต้องกินน้ำไง แต่มันไม่ได้กินน้ำมาธรรมดาไง เราจะกินน้ำแบบเร็วที่สุดอะคือจับเวลาไปอะถ้าใครแพ้แก้ผ้านะ
อ่า
แก้ผ้าเหลือบ็อกเซอร์ แล้วไปยืนตรงบันไดอะเอออย่าอย่าให้ทำให้ดู
อ่า อ่า
ถ้าใครแพ้ต้องไปแก้ผ้าตรงบันได อย่าเป็นไงเราไปดูเลย
มากินน้ำขวดหนึ่งใครกินไวกว่าอ่ายังคุณพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เออผมกดตามที่นี่เลยคุณกินตอนไหนผมกดตอนนั้นหนึ่งสองสามไป อุ้ย โอ้โหจะสู้ไอ้เฟรมได้ไงอ่ะไอ้เฟรมมันอีทแหลกอ่ะ โอ้ดูดิ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มึงมึงกินเรื่องเอามาบ้วนทิ้งในเวน
ไอ้เหี้ย ถูกแล้วมั้งกู
กินแบบนี้ดิ แบบที่พี่พีเขากินอ่ะที่กินทีเดียวอ่ะลงคอไปเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้ ไอ้เหี้ย ใครเฟรมไอ้เหี้ย มาม่ามาม่ามาม่าออกมาแล้วเพื่อนไอ้เหี้ย โอ้แพ้แน่เลยเหี้ยมันกินไหวจัดว่ะ นี่นะนี่นะจะหนึ่งนาทีละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะหนึ่งนาทีแล้ว เหี้ยกูแค่เห็นมึงกูยังอ้วกเลยเหี้ยเอ้ยนี่ห้าสิบวิ ห้าสิบจุดเจ็ดสิบสองวิอ่า
บอกเลยนะ น้ำมันเย็นยันนี่เลย
สรร
เย็นยันนี่เลย
สรรหาไอ้เหี้ย สรรหาทำไอ้สัส เดี๋ยวผมจะกินเนี่ยวิเดียว
อ่ะ
อ่า
ชัวร์เปล่า
ไม่ไม่อยากโม้หรอก
โมหรือเปล่า
อืม
แอคหรือเปล่า
เดี๋ยวคอยดูคอยดู
อ่ะ
คอยดูอ่ะนะ
แอคหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยมึงขัดกูเอากูทำใจอยู่ไอ้เหี้ยเหี้ยขัดกูดิเหี้ย
<laughs> อ้าว
ไอ้เหี้ย
<laughs>
เอานะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
อืม อ่าอ่า
อ่ะหนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ยมาม่าเออเออโอ้ไอ้เหี้ย โอ้โหมาม่าเมื่อกี้นี่เลยทำกูเนี่ย
อ๋อเอาให้ชัด อือหือเอาเข้าไป ทั้งเย็นทั้งทั้งเย็นทั้งทั้ง
มึงให้กูมาทำอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
ทั้งเย็นทั้งเยอะเอา อืมอืม อ๋อกินแล้วพุ่งใส่ กินแล้วพุ่งใส่กระถางต้นไม้
รดน้ำต้นไม้ไงจริงๆอ่ะ
โอ้โหชิลอีกแล้วเอาเวลาเดินนะครับคุณแม็ก คุณต้องจวดนะฮะ
กูนี่มันไม่เหมาะกับการกินจริงๆว่ะไอ้เหี้ย ไอ้สัสเอ้ย
โอ้โห มันเย็นนะเหี้ยกินไม่ได้เย็นจัดเลยน้ำอ่ะ อืม
อะไรวะกูแพ้ท้องไม่ได้ไอ้เหี้ย
เอาห้าสิบห้าสิบเอ็ดแล้วคุณแม็ก
ฮะ
<laughs>
กูยอมได้ไหมไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โหโอ้โห
มึงดูเอาคนเอาคนที่กินเก่งมากินกับคนอย่างกูเนี่ยที่มึงดูหุ่นกูไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โห แล้วได้เป็นหนึ่งนาทีแล้วอะ คุณคุณกินอะไรคุณช้าไปหมดเลยนะสู้คุณเฟรมไม่ได้นะ
ผมต้องกินให้หมดใช่ไหมน่ะโอ้โหเฮีย
ต้อยหมดแล้ว กติกาครับผมเป็นกติกา
แล้วกูจะไปขึ้นบันไดไหวไหมเนี่ยไอ้สัตว์ ไอ้เฮียกูอ้วกอ้วกจุกจุกเลยนะกูจุกเลยนะ
เอาคุณจะพอแค่นี้หรือเปล่า คุณจะพอแค่นี้หรือเปล่า
เอาผมผมว่าผมพอดีกว่า
โอเค
ไอ้เฮีย
ดูทรงแล้วแบบว่าดูทรงแล้วแบบว่าคุณแม็กเขาแพ้ผมครับ
ปกติก็ไม่ได้ออก ไอ้เหี้ยกูเสือเหี้ยเอ้ยได้แกพาด้วยไอ้สัตว์
ก็ไม่อยากจะแอคอะ
เหี้ย
บอกเลยไม่อยากจะแอค
กูแข่งอะไรกับมึงได้มั่งไหมเนี่ยไอ้เหี้ยออกกำลังกายก็แข่งไม่ได้เอ้ยแข่งเกมกับกูไอ้เหี้ยแข่งได้แน่นอน
อ่าคราวหน้าต้องได้ดิเอาวีเลยคราวหน้า
โอ้ยมันโทรศัพท์กูเล่นได้หรือเปล่าเอาวีไอ้เหี้ย
อ้าว คุณต้องท้าผมแล้ว
โอ้โหเหี้ยเลยไอ้เหี้ยมาม่ามันจะอ้วกอ่ะ มาม่ามันตีไอ้เหี้ย
อย่าหาทำนะ เอากินข้าวเราต้องกินน้ำเยอะๆไงเขาบอกทำให้แบบ การย่อยมันจะดีขึ้น
ไม่ไม่ ค่อยจิบไอ้เหี้ยค่อยจิบแบบทีละวันละสองลิตรไอ้เหี้ยมึงให้กูกินขวดเดียว มึงกินไปได้ไงวะไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะ
เอ้า มันเป็นการฝึกไง
เหี้ย
มันต้องแอคก่อน
ฮะมึงโอ้โหเหี้ยมึงเก่ง
เราเราต้องเริ่มการแอคกันไม่ได้แอคอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยติดแอคซะแล้วอ่ะชนะติดแอคซะแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> พีดีแรกอะบอกเลยใครท้าแข่งกูเอาหมดอะ
โหมึงดู ไอ้เหี้ยน้ำมูกแข่งกินแข่งกินไม่ไหววะเหี้ย
เขาหน้าเขาหน้าค่อยค่อยแก้มือได้ป่ะ
ทำอะไรดีวะคราวหน้าเนี่ย กูกูแป๊บนึงกูสรรหาก่อนกูชนะชนะอะไรมึงไอ้เหี้ย กูชนะอะไรมึงได้บ้างวะเนี่ย
ถ้าเกมคุณก็แข่งผมได้
เฮ้ยขับขับรถกูก็ไม่ชนะมันนะเหี้ย
เกมคุณก็แข่งกับผมได้เกมอะ
อะไรนะ ไม่มีเหี้ยชนะมันได้เลยกูอ่ะเหี้ยเฮ้ย
ก็คือเป็นอันว่าแบบว่าผมชนะนะฮะผมนี่ผมชนะ
ไอ้เหี้ย
นี่คุณดูน้ำน้ำมันน้ำผมนี่ ยังไงผมก็ชนะคือแบบคลิปนี้ไม่มีอะไรมากคือแบบ
ไอ้เหี้ย
ก็รู้อยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปทำโทษกันอย่าลืมนะแก้ผ้า
นี่
แก้ผ้าบนบันได
นี่คุณต้องไว้แข่งกับพีพีดีแหลกอ่ะ
โอ้ยได้หมดเนี่ย
เอ้ยนี่
ผมนี่แบบสบายแล้ว เดี๋ยวคุณต้องไปแก้ผ้าบนบันไดนะพอดีเราจะไป
ไอ้เหี้ย
คุณต้องไปแก้ผ้าบนบันได
เดี๋ยวจะมีถ่ายคลิปต่อไป
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด
อืม
subscribe และอยากให้ทำแล้วกดติดตามแล้วกดกระดิ่งชิงกระเบลนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้า
บทลงโทษที่อยู่ท้ายคลิป มานี่ตามตอนนั้นผมแพ้ คลิปที่แล้ว
อ่า
เอ้ยไม่คลิปที่แล้วคลิปนี้แหละ
เออ
กินน้ำ
อ่า
อ่า
คุณต้องถอดเหลือบ็อกเซอร์นะเพราะว่าวิวข้างหลังเนี่ยเป็นเมืองนะครับผมตามบันไดเลยเนี่ยกูล่อให้บันไดเลยเนี่ย
เฮ้ยซีวอล์ก
ซีวอล์กไง
ซีวอล์ก
<laughs> เอาเสื้อไปแล้วขั้นแรกโหใส่มาหนาวอ่ะ
เฮ้ยแต่ผมใส่ชุดบอลมา
อ๋อ
ไม่เตรียมพร้อมผมรู้ผมจะโดนอะไรไง
อ้าว ลูกผู้ชายจริงว่ะต้องรับยอมรับคำท้าว่ะ
ไม่ถอดเสื้อก่อนดีกว่า
อ่ะถอดเสื้อ นี่โชว์กล้ามโชว์กล้าม
ผมก้าวเฮีย ดูหุ่นนะเฮีย
<laughs> โชว์กล้ามโชว์กล้าม
เฮ้ย
อ้าวกางเกงมาแล้วผมใส่กี่ชั้นเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยหมดแล้วไอ้เฮีย
อ้าว
เนี่ยที่เหลือไปกางเกงในแล้วซีวอล์กเลยนะ
อ่ะ ซีวอล์กเอาไปยืนครับไปยืนครับผม
ไม่รู้ โอ้ยเฮีย
อ้าวเป็นไง <laughs> โดดด้วยผมโดดด้วยโดดด้วยโอ้ย
เฮียยังมีคน